รอให้ถึงต่อเช้าอีมายังรอให้ถึงต่อเช้าอีบวชรอให้ถึงต่อเช้าอีบริจาครอให้ถึงต่อเช้าอีทำนั่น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 แต่คุณมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าชีวิตของคุณจะถึงต่อเช้า ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความผิดพลาดครับเคยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยทำความผิด ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยทำความผิดยืนยันได้จากคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้บอกว่า กุลลุอิบนีอาดามะคอตตออุนวะไครุนคอตตออีนัตตวาบูนลูกหลานของอาดัมทุกคนย่อมที่จะมีความผิดแต่คนที่ดีที่สุดในหมู่คนที่ทำผิดเนี่ยก็คือคนที่เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุณลักษณะนามหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงมีก็คืออัลกอฟูรผู้ทรงอภัยโทษแน่นอนครับเมื่อมีผู้ทรงอภัยโทษก็ต้องมีคนขออภัยโทษ นั่นก็คือพวกเราในฐานะที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ถามว่าเราฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนบางคนมีสิ่งที่ติดค้างอยู่ในหัวใจในการฝ่าฝืนในช่วงชีวิตที่ผ่านมาแต่วันนี้หาทางออกไม่ได้ ผมอาจจะมีข้อคิดเตือนใจให้กับพี่น้องสักข้อหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องราวจากอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้เล่าว่าในคืนหนึ่งในขณะที่ฉันกลับมาจากละหมาดอิชาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของฉันฉันก็เลยให้สลามแก่นางแล้วก็เข้าไปในบ้าน เพื่อที่จะละหมาดซุนนะห์หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ได้เคาะประตูบ้านของฉันอบูฮุไรเราะห์มาเปิดประตูครับแล้วก็ถามผู้หญิงคนนี้ว่าต้องการอะไรผู้หญิงคนนี้ตอบว่า ฉันมีปัญหา ปัญหาของนางคืออะไรพี่น้องครับปัญหาของนางก็คือนางลาว่าฉันเนี่ยได้ทำซินาได้ผิดประเวณีแล้วฉันตั้งท้องแล้วหลังจากนั้นฉันคลอดลูกออกมาแล้วฉันได้ฆ่าลูกน้อยของฉันนางถามอบูฮุไรเราะห์ว่าพ่อจะมีวิธีไหนมั่งที่ฉันจะได้รับการอภัยโทษอบูฮุไรเราะห์ได้ตอบปฏิเสธนางไปแน่นอนครับถ้าหากว่าใช้สติปัญญาของเราเนี่ยความผิดเหล่านั้นเป็นความผิดแห่งการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นบาปใหญ่ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการทำซินาไม่ว่าจะเป็นฆ่าคนเนี่ย การสังหารชีวิตหนึ่งชีวิตใดเนี่ยเป็นบาปใหญ่แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัยโทษให้กับคนเหล่านี้ถ้าคิดด้วยกับสติปัญญาของเรา แต่พี่น้องครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรอบูฮุไรเราะห์เล่าต่อไปว่าในเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านได้เล่าเรื่องนี้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง ท่านนบีมุฮัมมัดบอกกับอบูฮุไรเราะห์ว่า ท่านได้ตอบคำถามผิดพลาดไปแล้ว ท่านไม่เคยได้ยินหรือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานเป็นสามอายะห์ที่ให้ความหวังกับเราครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอย่างไรบรรดาผู้ที่ไม่ขอสิ่งอื่นมาเป็นภาคีรวมกับอัลลอฮ์หนึ่งครับ สองคือผู้ที่ไม่ฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดนอกจากทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม สามคือผู้ที่ผิดประเวณี ถ้าหากว่าท่านทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺบอกต่อว่าและในวันกิยามะห์จะได้รับการลงโทษเป็นสองเท่า แต่สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าอิลลามันตาบา ยกเว้นคนที่เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอามานาและอีมานต่ออัลลอฮฺวะอามิลาอามาลันซอลิฮาและ เปลี่ยนแปลงตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้น อะไรที่เราจะได้รับฟาอูลาอิกายูบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซานาตอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงความชั่วเหล่านั้นมาเป็นความดี ถามว่าวันนี้ใครให้ได้มากกว่านั้น ใครให้ได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงความชั่วที่เคยทำมาแล้วในอดีตให้เป็นความดีสำหรับเราถ้าหากว่าเราขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เรากลับมาอีมานเรากลับมาทำความดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษให้กับเรา และอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าวะกานัลลอฮุกอฟูรรอฮีมาแท้จริงอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษ อัลลอฮ์ทรงกอฟูรอัลลอฮ์ทรงเมตตานั่นคือคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สวยงามวันนี้อย่าหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับจะทำความผิดมาขนาดไหนก็ตามและถามว่าณวันนี้เนี่ยกับความผิดที่ผมได้ยกไปเล็กเดียวเนี่ยเรากี่คนจะทำความผิดถึงขั้นนั้นถึงแม้ว่าทำความผิดถึงขั้นนั้นแล้วก็ตามอย่าหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกเราอย่างชัดเจนในอัลกุรอานหรือ คำจากปราชญ์นี่ครับคำจากซาลาฟุสซอเลห์ จากท่านฮัสซันอัลบัศรีจากชาวซาลฟในยุคอดีตที่ผ่านมาพวกเขาเหล่านั้นมีความเข้าใจในคำดำรัสของอัลลอฮ์ ท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรีพูดว่าอย่างไรท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรีพูดกับลูกศิษย์ว่า ถ้าหากว่าแหลงเป็นภาษาบ้านเรานี่ครับ ท่านได้แหลงกับลูกศิษย์ว่าโมสูโรมายะ ว่ามีคนบางคนได้ข่าวสวรรค์เพราะความชั่วของเขา นี่ถ้าหากว่าอิหม่ามฮัสซันแหลงเป็นภาษาบ้านเรานะครับ ลูกศิษย์ก็เลยถามท่านอิหม่ามฮัสซันว่า มันพันพลือลาวละครูเทคนบางคนได้ข่าวสวรรค์เพราะความผิด เราไม่เคยได้ยิน มีกันลาวคนข่าวสวรรค์เพราะความผิด อิหม่ามฮัสซันอัลบัศรีบอกว่าถ้าหากว่าคนเหล่านั้นทำความผิดแล้วเตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์และเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนแปลงจากความชั่วเหล่านั้นมากลายเป็นความดี ตรงกับคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานอิลลามันตาบะวะอามานะวะอามิละอามาลันซอลิฮา ฟาอุลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซานาตอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงความชั่วเหล่านั้นมาเป็นความดีวันนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองเถอะครับอย่ารอ อย่ารออย่าใช้คำว่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้แล้วจะเตาบะห์รอให้ถึงต่อเช้าอีมายัง รอให้ถึงต่อเช้าอีบวชรอให้ถึงต่อเช้าอีบริจาครอให้ถึงต่อเช้าจะขอโทษต่อพ่อต่อแม่ รอให้ถึงตอนเช้าอีทำนั่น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 มีในหัวมากมายที่คิดจะทำต่อเช้าแต่คุณมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าชีวิตของคุณจะถึงต่อเช้ารีบเปลี่ยนแปลงตัวเองสวันนี้อัลลอฮ์รอรับการอภัยโทษเมื่อไรก็ตามที่วิญญาณของเราถึงโลกกระเดือกเมื่อนั้นเวลาแห่งการเตาบะห์หมดสิ้นไม่มีโอกาสแล้ว ตักเตือนตัวของผมเองตักเตือนตัวของพี่น้องในคลิปวันนี้นี่ครับไว้เพียงเท่านี้อย่าหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เราอาจจะเคยผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาได้ให้พี่น้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกว้างขวางในเรื่องของการอภัยโทษในเรื่องของความเมตตาและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์แล้วอย่าลืมนะครับขอให้พี่น้องช่วยกดติดตามในเพจของเราเพราะตอนนี้เราได้สร้างเพจขึ้นมาแล้ว อยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์